โปรแกรม UnlockTool มีทั้ง 3 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 12 เดือนนะ สามารถที่จะ activate ได้ ถ้าใครไม่มี จริงๆก็ต้องสมัครให้เขาไว้ก่อน แล้วก็มาขอ activate แล้วก็ถ้าเรา activate เรามีวันละ สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปได้ โปรแกรมตัวนี้ก็เอาไปใช้พวก ใช้ทำได้หลายอย่าง หน้านี้ขึ้นมาก็เดี๋ยวลองสักพักหนึ่ง ยอมรับตกลงไป เอาไว้พวก remove FRP ตัวนี้ถ้ามันเข้าไม่ได้แบบนี้ มันเหมือนว่าเราเปิดไม่นานนะ เรากดล็อกอินใหม่ มันก็เข้าได้เอง FRP พวกหลายยี่ห้อมากนะ ราคาก็ไม่แพงนะ เอาไปจบงานได้ เยอะเลย สำหรับใครที่จะเอาไปทำพวก iPhone พวกอะไรก็รองรับนะ เรามาดูหน้าโปรแกรมกัน ก็ หน้าโปรแกรมมันก็มีพวก Xiaomi นะ พวก Samsung อย่างเงี้ย เรามาเลือกได้จากข้างบนเลย Samsung ก็ สามารถที่จะเลือกโมเดลได้นี่ หรือค้นหาได้ แต่เหมือนอย่างเช่น A05 A05S เนี่ย A05S บ้านเราก็จะเป็น 05FS F FF 05 A057F ตัวนี้ สามารถที่จะใช้พวกเป็นโหมดพวก EDL ได้นะครับ ก็คือกด ลดเสียงกับปุ่มปิดเครื่อง แล้วก็ เข้าโหมด EDL ได้ หรือพวก Erase FRP นะ มันแล้วแต่บางยี่ห้อบางโปรแกรมก็ใช้คำว่า remove FRP หรือ Erase FRP ก็เหมือนกัน พวก Factory Reset อย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกัน จะเป็นพวกตระกูล A15 อย่างเงี้ย บ้านเราก็ใช้เยอะ A15 ก็จะเป็น A11 A115F นะ บ้านเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ A115F แล้วเวลาเราใช้เราต้องมาดูบิตนะ ดูว่ามันเป็นบิตอะไร ตัวนี้มันรองรับบิต 5 คุณ ว่าเป็นตัว 5G ก็มีนะก็จะบ้านเราก็จะใช้เป็น ตัวนี้ A156B ก็เหมือนกัน หรือพวกตระกูล Oppo Oppo ก็มีเยอะรองรับหลายรุ่นพวก A78 A78 5G นี่ที่เป็นซีรีส์ตัว CPH 2483 A79 มีเหมือนกันบ้านเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ เป็น 2557นะ ต้องมาเลือกดูดีๆ เป็นตระกูล Reno นะ Reno 8 Reno 8T พวกตระกูลที่มันเป็นตัว Preloader นะเราต้องมาดูสังเกตว่าถ้าเป็น Preloader ก็คือบวกลบเสียบสาย เรากดบวกลบเสียบสายที่มันวงเล็บ Preloader ตัวนี้มันเป็น ADB ก็คือถ้าเราในกรณีที่เรามันต้องเปิดเครื่องได้ ADB ก็มีฟังก์ชันเยอะมาก Erase FRP ส่วนใหญ่เราก็ใช้แต่ Erase FRP กันทั้งนั้นแหละอื่นๆไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่ งานส่วนใหญ่ก็ประมาณ Erase FRP ตระกูล Vivo ก็มีเหมือนกัน Vivo เยอะมาก พวก Huawei Huawei ก็มีเยอะนะ V Smart Meizu เยอะมาก No ของ Asus ก็มี แต่ Asus LG ตัวนี้เป็นโปรแกรมของแท้นะครับไม่ได้แคก ใช้ได้ โนเกีย ก็จะมีทั้ง ตัวนี้นะ Apple ก็มีนะ มี Apple ด้วยเอาไว้ทำพวก RAM Disk พวกอะไรพวกลงสกรีนอย่างเงี้ยพวกติด passcode นะ พวกออปชั่นต่างๆอันนี้ต้องศึกษาให้ดี ก่อนทำ Infinix ก็มี ตัว Spectrum Spectrum ก็เป็น แบรนด์อย่างเงี้ยเหมือนตระกูลRealme Spectrum ตัว Realme C35 ที่บ้านเราใช้ก็เป็น C35 มี V1 V2 ต้องมาลองใช้ดูว่าตัวไหน หรือตัว Note 50 อย่างเงี้ย Realme Note 50 ก็มี สามารถเอามา unlock bootloader หรือว่าพวก relock ได้นะ unlock relock ได้ C35 ที่เราใช้กันบ่อยๆก็สามารถ unlock หรือ relock ได้ ตัวนี้คือโปรแกรมที่ดีมากนะ Motorola Motorola อีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีก็คือปกติเราจะใช้กันไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยได้เข้าไปดูหรอก เราจะใช้กันในส่วนของ MediaTek ซะมากกว่า MediaTek ตัวเนี้ย แล้วก็มาดูพวกนี่ในส่วนของ Preloader เราก็มาเลือกเอา แทนที่เราจะไปเข้าตรงนั้น เข้าตรงนี้ก็อาจจะสะดวกกว่าก็ได้นะ เหมือน Oppo เนี่ย Oppo Realme มันเป็นค่ายแทบเป็นค่ายเดียวกันนั่นแหละ ใช้ร่วมกัน เรามาเลือก V123 มันมีให้เลือก Vivo พวกอะไรเรามาเลือกเอา หรืออาจจะเป็น Custom ตัวนี้ Custom DA ถ้า Custom DA ก็ต้องมาเลือกเอาว่าเรา Custom ตัวไหน มันบางตัวก็จะเป็น CPU นะ เป็น MT 6833 MT 6877มีหลายตัวพวก Redmi 13C นะ ก็ต้องมาดูว่าใช้ตัวไหน มีเยอะมาก เดี๋ยวจะลองให้ดูสักตัว พวกนี้ พวก มันก็จะมีพวก unlock ตัวเนี้ย unlock bootloader สำหรับพวกที่จะเอาไว้สำหรับ root เครื่อง หรือเอาไว้พวก flash ROM ที่ไม่ใช่ ROM ศูนย์ แล้วก็หรือเอาไว้พวก relock อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ดีก็คือพวก read back อย่างเงี้ย read back เอาไว้อ่าน เอาไว้พวก เอาไว้ backup พวก scatter หรือ full dump ก็ใช้ดีมากนะก็ในหน้านี้ก็จะมีพวกเนี่ยพวก remove payjoy ก็มีพวกที่ติดสัญญาเช่าพวกอะไรเงี้ยก็ในหมวดอะไรอื่นก็เยอะมาก เราต้องมาศึกษาดูว่าเราจะทำอะไร แต่ส่วนใหญ่ผมว่าก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพ้นกับการ remove FRP หรือว่าพวก unlock bootloader relock bootloader พวกอะไรเนี่ย ก็อยู่ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ช่างทั่วไปก็ใช้กันอยู่ เหมือนตัวเนี้ยผมจะลอง boot เข้ามา ลอง boot device ตัวนี้ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าผมมากดตัวนี้ละก็ติ๊กออก กด boot เข้าไป ตัวนี้เป็นตัว A785G เป็น Oppo A785G นะ เป็น Android 15 ลองบวกลบแล้วเสียบสายดู ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันไม่ได้นะ เราต้องเนื่องจากว่ามันใหม่เกิน เราต้องไปเลือกใหม่ให้เป็นพวก custom อย่างเงี้ย custom DA เรามาเลือก เห็นไหมครับ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นตรงนี้ขึ้นมา MT 6833เนี่ย เราก็มาเลือกใหม่เป็น MT 6833เป็น Realme Oppo ตัว Android 15 นะ เป็น 6833 กดตรงนี้เข้ามา เดี๋ยวรอให้เครื่องมันเปิดแล้วผมจะดับ เมื่อกี้ถ้าเราไปเสียบแล้วมันดีดแล้วมันอย่างเงี้ยก็คือมันไม่ได้ แล้วเครื่องมันจะเปิด แล้วก็เดี๋ยวจะปิดเครื่องต้องรอแป๊บนึงให้เครื่องปิดแป๊บนึงนี่เป็น Android 15ตอนนี้ผมได้ปิดเครื่องแล้วแหละ กดบูตดู แล้วก็บวกลบเสียบสาย กดบวกลบค้างไว้แล้วเสียบสายนะ รอแป๊บนึง กดค้างไว้เรื่อยๆนะครับมัน detect port เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะมันอ่าน partition อะไรต่างๆได้แล้วนะครับอันนี้คือ Android 15 นะ อัปเดตล่าสุดเลยซ้ำนะ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะพวก unlock bootloader ได้ทำได้หรือว่าพวก Erase FRP พวกที่มันติด Gmail ติดหน้า Gmail ติด passcode พวกอะไรเงี้ย Erase FRP เอาอยู่ เรากดได้เลย หรือตระกูลพวก Qualcomm ก็มี Qualcomm ก็เอาไว้ให้พวก flash ROM นะพวก flash ROM ก็ได้ อย่างเช่นพวก Oppo อย่างเงี้ย Oppo ตัวไหน เราก็มีให้เลือกว่าเราจะใช้เป็น Oppo อะไร แต่เราก็ต้องไปมีเฟิร์มแวร์ เฟิร์มแวร์ก็ต้องไปหาโหลดมา เรามาเลือกเสร็จเราต้องไปหาเฟิร์มแวร์ เฟิร์มแวร์ที่เป็น .xml ตัวนี้ต้องไปหาโหลดมาเราเอามาใส่ ซึ่งการต้องหาไฟล์ที่มันถูกต้องด้วยนะ ถ้าเราเลือกแล้วเสร็จพวกนี้ก็สามารถที่จะพวก Erase FRP ได้พวกนี้นะ boot EDL หรือว่าพวก backup ก็ได้พวก full dump ทำได้เหมือนกันหลากหลายแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เฉพาะพวก MediaTek แค่นั้นแหละ เหมือนใครที่เอาไปใช้ root เครื่อง อะไรเงี้ยก็ตัวนี้แหละ หน้านี้เลย